แม่กุญแจชำรุดแม่กุญแจโหกจะทำอย่างไรดี
เดี๋ยวจะมาไขตัวนี้ออกเป็น น็อตเปเปอร์2ตัวนะครับเพื่อเปลี่ยนกุญแจนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนกุญแจนะครับ wave 125เป็นกุญแจชุดใหญ่กุญแจล็อกคอกุญแจเบาะนะครับ ได้มาละ อันนี้เป็น wave 125ในตำนานนะครับตำนานซอยหมูทองที่พี่อินราชานะครับโอ้ย ไปแล้วครับพี่ปุ่มเลือกก่อนเขาเลยครับว่าผมเอาคนนี้ฮะ นี่เป็นรถในตำนานนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เป็น นะครับ ใส่กล่องมานะครับใส่กล่องมาดีซื้อมาแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่ครับมันจะมีแบบว่า safety ด้วยนะครับนี่ครับครับนี่ดอกกุญแจแถมมา2ดอก ดอกกุญแจ2ดอกผมให้ดู แม่กุญแจก็เอามาทั้งเบาะนะครับ แม่กุญแจก็มีทั้งเป็นแบบเป็นเบาะนะครับแล้วก็เป็นล็อกคอนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทำเลย เพื่อไม่เสียเวลา ให้ถอดน็อตยึดแผงคอบนออกนะครับ ข้างหน้าเป็นเบอร์17นะครับ ตอนนี้ใช้เบอร์17แต่ข้างหลังเป็นเบอร์14นะครับไขออกเลยครับแล้วก็ ให้ยกแผงคอขึ้นเลย ทั้งยวงครับนั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะ ทำการ ใช้ ไขควงแฉกนะครับดอกตอกไขควงแฉกกับ ตัวทีเบอร์8นะครับ ขันเอา สกรูนะครับ ที่ยึดกับแม่กุญแจออกมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับอาจจะแน่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใช้พอออกแล้วเราก็ใช้ไขควงธรรมดา ขันออกนะครับหลังจากนั้นเราก็ถอดนะครับถอดแม่กุญแจเก่าออกไป ก่อนที่จะเอาแม่กุญแจตัวใหม่นะครับ เข้ามาแทนที่ หลังจากนั้นเราก็ขันสกรูเข้าไปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นะครับขันให้แน่นแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับนะครับ อัดให้แน่นครับ ตัว safety ครับนะครับ safety ล็อกเข้าไป ทดสอบใช้ได้ครับทดสอบใช้ได้แล้วก็ประกอบชุดสี นี่ครับ ใส่กุญแจครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าใครกุญแจหายอะไรก็ซื้อมาใส่ได้นะครับ นี่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ บางทีเราก็ไม่ต้องไป แทงกุญแจยากครับ ซื้อก็มีหลายเรทราคา600 700 800ลองเลือกเอานะครับ ตามที่เราต้องการนะอยากได้คุณภาพดีเราก็เลือกที่แพงหน่อย ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สวัสดีครับ